สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้จะเป็นการอ่านเส้นชีวิตของบุคคล ดังที่เห็นในภาพ เส้นชีวิตเริ่มต้นจากด้านขวาบนสุด แล้วโค้งลงมาถึงด้านล่างสุดของข้อมือ และมีเลขกำกับในแต่ละช่วงของอายุของบุคคล เส้นชีวิตที่ดีจะต้องลึกและชัด และโค้งลงมาทางด้านล่างอย่างสวยงาม จึงจะเป็นเส้นที่สมบูรณ์ที่บ่งบอกถึงความมีพลัง ความกระตือรือร้น ความยืดหยุ่น และความสุขของบุคคลนั้นๆ และเส้นชีวิตแบบต่างๆ มีดังต่อไปนี้ การเจ็บไข้ได้ป่วย จึงควรระมัดระวังเสียแต่เนิ่นๆ แบบที่สิบหก หากเส้นชีวิตดำเนินไปในทิศทางของเนินจันทร์ บ่งบอกว่าบุคคลนั้นมีความชื่นชอบในการท่องเที่ยวหาประสบการณ์ และมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้งกว่าคนทั่วไป แต่ในขณะเดียวกัน